คนที่ออกแบบรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ได้ออกแบบเพื่อบ้านเมือง ยิ่งทำต่อไปก็ยิ่งพินาศ เราต้องสถาปนาความยุติธรรมกลับคืนมา ถ้าไม่ผ่านสักเรื่องเนี่ย ก็เท่ากับว่า ต้องการท้าทายประชาชน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมโภคิน พลกุล กรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยครับ เรานั้นมุ่งหวังอันดับแรกก็คือการที่เราจะสามารถให้มีการจัดตั้งสสรได้สำเร็จนะครับรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ก็ดี หกสิบ ก็ดี จะบอกว่า มาจากการทำประชามติประชาชนเห็นชอบ แต่เราคงเข้าใจดีอยู่แล้วว่า มันไม่ได้เป็นไปแบบ บริสุทธิ์ยุติธรรม ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนก็ตระหนักอยู่แล้วว่าที่มันมาถึงวันนี้ รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีส่วนอย่างมาก ตั้งแต่การเลือกตั้งก็ ต้องใช้คำว่าสุดมั่วเลย ออกมาเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีรัฐบาลยุคไหนมีมากพรรคขนาดนี้ละ เกือบยี่สิบพรรคเนี้ยนะครับ ก็เพราะว่าคนที่ออกแบบรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ได้ออกแบบเพื่อบ้านเมือง แต่ออกแบบเพื่อตอบโจทย์อะไรก็ไม่รู้ กรรมการยุทธศาสตร์เนี่ยนะครับ ก็เห็นกันว่า วันนี้ถ้าเราไม่ให้พี่น้องประชาชนเป็นคนแก้ปัญหา เป็นคนวางกติกา เห็นชอบในกติกา และก็เลือกผู้แทนเขาตามกติกาที่เขาเขียนและเขาเห็นชอบเนี่ย เราไม่มีวันหลุดออกจากความขัดแย้ง หลุดออกจากปัญหาต่างๆได้เลย ตอนนี้มีสองร่างนะครับ ร่างพรรคฝ่ายค้านกับร่างของรัฐบาล หลักการนั้นเหมือนกันหมด แตกต่างในรายละเอียด เราถึงเสนอว่าให้สสรมาจากการเลือกตั้ง สองร้อย คน เข้ามาถึงเป็นสภาสสร ก็ไปเลือกคณะกรรมาธิการขึ้นมาจำนวนหนึ่ง สี่สิบห้า คนก็ประกอบด้วยสสรสักสามสิบ คน อีก สิบห้า คนก็มานักจากนักวิชาการสายกฎหมายมหาชน สายรัฐศาสตร์ สายประสบการณ์ต่างๆ มาร่วมกันยกร่างและเสนอสภาสสร ถ้าเห็นชอบก็ไปประชามติต่อไป นี่คือร่างของฝ่ายค้าน รัฐบาลเขาก็บอกเขามี หนึ่งร้อยห้าสิบ คน อีก ห้าสิบ คนก็มาจาก โควต้าของ รัฐสภา สวเท่าไหร่ สภาผู้แทนเท่าไหร่ก็แบ่งไปตามพรรคที่เขาเสนอตัวแทนเข้ามา มาจากคนอายุ สิบแปด สิบ คน แล้วก็มาจาก นักวิชาการโดยที่ประชุมที่การบดีก็เลือกกันมา อันนี้ไม่เป็นไรก็รายละเอียดก็ไปว่ากันว่าอันไหนจะเหมาะสม แต่ของรัฐบาลเขาเมื่อร่างเสร็จแล้วเนี่ยเข้าไปเสนอรัฐสภา ถ้ารัฐสภาเห็นชอบก็ไม่ต้องไปประชามติ นะถ้าไม่เห็นชอบไปประชามติ แต่ของเราที่คิดว่าไปประชามติซะเลยเนี่ย มันจะได้จบเป็นครั้งแรกครั้งเดียวที่ว่าประชาชนเขียนประชาชนเห็นชอบ และไปเดินตามวันนี้ต่อไป ถ้าจะให้สมบูรณ์แบบควรประชามติ อย่าไปเสียดายเงินเลยครับ เราเอาไปทำไร้สาระตั้งเยอะแยะ ทำอันเนี้ยเพื่อเป็นอนาคตของประเทศ เพื่อเป็น เขาเรียกอะไรครับ ผลงานของประชาชนทั้งประเทศร่วมกัน สี่ญัตติที่เรากล่าวถึงเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องแรกก็คือ กรณีมาตราสองเจ็ดศูนย์คือเรื่องของการปฏิรูปประเทศเนี่ยเขาให้สวนั้นก็มีอำนาจที่จะไปกำกับตรวจสอบติดตามต่างๆรวมทั้งการเสนอร่างกฎหมายทั้งหลายเกี่ยวกับการปฏิรูปเนี่ยไปเสนอในรัฐสภาเลย ดังนั้นเราก็มองว่าทำไมไม่ ไม่เอากลับไปปกติเรื่องปฏิรูปเนี่ยก็เป็นร่างกฎหมายไปเสนอในชั้นสสค่อยๆไล่ขึ้นมาได้มันไม่ได้มีความเร่งด่วนมากมายอะไรขนาดนั้นแล้วถ้ามันจะเป็นเร่งด่วนจริงๆเนี่ยมันก็ร่วมมือกันได้นะครับ แต่อันที่สำคัญนี่คือมาตราสองเจ็ดสองที่บอกว่าให้สวเนี่ยมีส่วนร่วมในการเลือกนายกรัฐมนตรี มันก็เป็นประเด็นที่ทำให้เห็นว่า ใครก็ตามที่กุมสวไว้ได้สองร้อยห้าสิบคนเนี่ย จากสมาชิกทั้งสภาคือเจ็ดร้อยห้าสิบคนนะฮะก็ได้ไปหนึ่งในสามละ ได้อีกหน่อยก็ไม่เป็นไร นะครับแต่มันก็จะเกิดปัญหาอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็จะแบบ สรุปแล้วงูเห่าที่เคยหายไปหมดแล้วก็กลับมาใหม่หมดนะฮะ พรรคเล็กพรรคน้อยก็กระจองงองแงกันหมดนี่คือสิ่งที่เราได้ มันก็ไม่ได้คุ้มกับสิ่งต่างๆที่เราทำไปเลย นะเราก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย เเราก็แก้ซะว่าสวท่านไม่มีสิทธิ์เลือกนายกก็แล้วกันให้สสเขาเลือกเราก็เลยเสนอแก้มาตราหนึ่งห้าเก้าไปด้วย ว่า นายกมาจากสสได้ด้วย คือมาจากบัญชีที่พรรคเสนอก็ได้มาจากสสก็ได้แต่สสเราก็บอกว่าแต่พรรคท่านต้องมีเสียงอย่างน้อยสักยี่สิบห้าเสียงนะส่วนเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องมาตราสองเจ็ดเก้ายติเนี้ย ประกาศคำสั่งการกระทำของคสชเนี่ยคือผู้ที่ยึดอำนาจตอนนี้ก็เขาบอกว่าให้มันคงอยู่ต่อไป ประกาศคำสั่งการกระทำเหล่านี้ไม่ว่าในทางรัฐธรรมนูญ ทางนิติบัญญัติบริหารตุลาการเดิมมันเขาไม่เขียนทางรัฐธรรมนูญนะแค่นิติบัญญัติบริหารตุลาการนี่เขียนรัฐธรรมนูญด้วยแปลว่าถ้าคุณแม้ไปแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย ก็ให้ถือว่าชอบโดยรัฐธรรมนูญและชอบโดยกฎหมายหมด ไปเขียนในบทเฉพาะกาลคือบทเฉพาะกาลมันเป็นบทที่มันคงอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็จะหมดไป แต่อันนี้มันไม่หมดไปเพราะมันไม่รู้จะหมดไปตอนไหน นะแต่การไปเขียนที่มันสร้างปัญหาอันหนึ่งที่ ที่ไม่ดีเลยขึ้นมาก็คือว่าการรับรองสิทธิเสรีภาพไว้ในบทจริงหมวดสิทธิเสรีภาพ เมื่อมาเจอกับประกาศคำสั่งคสช.ที่ลิดรอนเสรีภาพถามว่าถือตามอันไหน ศาลรัฐธรรมนูญบอกให้ถือตามประกาศคำสั่งคสช.นั่นหมายความว่า ประกาศคำสั่งแล้วเนี่ยออกโดยคณะรัฐประหาร สามารถที่จะใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญที่บอกว่าผ่านประชามติของประชาชนได้ แม้ประชามติจะบิดเบี้ยวไงก็ตามแต่ตกลงมันเอายังไงกันแน่มันย้อนแย้งกันหมดเราก็คิดว่า ถ้าอย่างนั้นเรายกเลิกอันนี้ซะ ประกาศคำสั่งการกระทำคสช.ที่ไปขัดต่อบทจริงรัฐธรรมนูญก็ต้องถือว่าใช้ไม่ได้ ผมยังมั่นใจว่าถ้าฉบับสสรเนี่ย ไม่มีเหตุผลที่ท่านสวจะไม่เห็นชอบ เพราะท่านไม่ได้ท่านไม่ได้เสียหายอะไรไม่ได้ไปตัดท่านจากการเป็นสวไม่ได้ไปตัดอำนาจอะไรท่านเลยเพียงแต่ท่านร่วมกันเดินบนรถแบบนี้ด้วยกันเท่านั้นเอง มันน่าจะผ่านนะ นะส่วนอีกสี่ญัตติที่เหลือเนี่ยก็ยังไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะครับ แต่แต่ร่างเนี้ยน่าน่าจะไปได้เพราะว่าลองนึกภาพสิฮะว่า ถ้าทั้งตีว่าห้าเรื่องแล้วกันมันหกญัตติเพราะ เรื่องที่หนึ่งกับสองห้าหกมันเหมือนกันทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาล ถ้าไม่ผ่านสักเรื่องเนี่ย ก็เท่ากับว่า ต้องการท้าทายประชาชนท้าทายทุกฝ่าย วันนี้สิ่งที่เราเห็นอย่างหนึ่งก็คือว่า พี่น้องประชาชนเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกว่าประเทศนี้ เขาต้องการมีส่วนร่วม เขาต้องการมีสิทธิ์มีเสียงอย่างจริงจัง ไม่ใช่ไม่ใช่เพียงแต่ว่า เอ่อ เขียนว่าอำนาจเป็นของประชาชนแต่เขาแทบจะไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไร แม้แต่การที่เขาไปแสดงความเห็นไม่ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญก็ถูกดำเนินคดีกันเยอะแยะ ผมว่ามัน ถูกกดดันมามากมายจนเขามีความรู้สึกว่าถึงเวลาที่เขาต้องลุกมาบอกว่าประเทศนี้ควรจะเดินอย่างไรประเทศนี้คนรุ่นหนึ่งเขาคิดอย่างไรใช่ไหมซึ่ง มันมีอิทธิพลต่อความคิดด้วยกันทุกฝ่ายทั้งสิ้นนะครับและผมก็เห็นว่า แม้แต่ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็คงเห็นเหมือนกันว่าถ้าไม่เดินอันนี้ไปด้วยกันเนี่ย มันก็ตันด้วยกันทุกฝ่าย ปล่อยเขาไปเลยท่านต้องเชื่อมั่นว่าคนไทยเนี่ยนะฮะทุกคนไม่ว่าจะคิดแบบไหนสีอะไร เขามีความรักชาติเพียงแต่การมองความรักชาติมองความเข้าใจต่อชาติอาจจะแตกต่างกัน ถูกไหมครับแต่สิ่งที่เราต้องการวันนี้ก็คือ เราต้องสถาปนาความยุติธรรมกลับคืนมาจะให้ใครสถาปนาล่ะ ในเมื่อคนหนึ่งเอาเปรียบอยู่เขาก็ต้องสร้างระบบที่ปกป้องเขาและรังแกอีกฝ่ายหนึ่งยิ่งทำต่อไปก็ยิ่งพินาศ แต่ถ้าประชาชนเขาสถาปนาเขาจะสถาปนาเพื่อใครอ่ะ ก็ต้องสถาปนาเพื่อตัว สังคมมันเองตรงนั้นต่างหากที่เรารอคอย แล้วถัดจากนั้นเนี่ย ไม่ว่าเศรษฐกิจสังคมการเมืองจะดีไม่ดีประชาชนเขารับผิดชอบแล้วผมถึงอยากใช้คำว่า ต้องให้จบที่ประชาชน ถ้าไม่จบที่ประชาชนจบที่ใครคนใดคนหนึ่งมันไม่จบ ถ้าจบที่ประชาชนมันจบ